ครับไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม มื้อนี้ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับผม
ดูว่าเพิ่นจะอี
ยามมื้อแลงครับวันที่ยี่สิบสองกำลังเฮ็ดกับข้าวแลงให้ปู่นะครับเนาะ
มาเนี่ยคนละซองด้วยกัน
เออ ครับผม
ร่วมกันบ่ได้แต่เพิ่นว่าต้องแยกกัน
เออ เรียกว่า ไล่ซื้อเพิ่นอ่านให้ซื้อแล้วพี่น้องเด้อ ครับผม
ข้างหลังครับแม่ครู
ฝากเพิ่นอ่านซื่อๆได้ว่าติ
ครับฝากเพิ่นอ่านเพราะว่าเอ็มมัน
อัน อันเดี๋ยวเอาเอาใส่เข้าไป
เอาวันนี้มีใส่พ่อไว้พ่อเริ่มบ้าน
ใส่
เอาเนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งกัน
นี่แม่ครู่กับเมาเหมือนแล้ว
โอ้โห
โอ
อันพวกสร้างอะไรนะมีอยู่แบ่งให้เพิ่นอยู่ผู้ละใบสองใบเนี่ยเลยค่ะเด้อ
้ โอ้หนึ่งเจ็ด
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
หนึ่งเจ็ดนะ
หนึ่งเจ็ดนะครับ
หนึ่ง
ครับหนึ่ง
ผมหนึ่ง
เจ็ด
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 ค่ะ
นะครับหนึ่งเจ็ดเด้อครับ
อันคือมื้อ
หนึ่งเจ็ด
พี่น้องครับ
นี้เด้อเราว่ามื้อสันวันดีแม่
ครับผม
เอ
ครู่ก็เลยเสี่ยงเบิ่งซั่นเนาะวันที่ยี่สิบสองเนาะ
อหนึ่งเจ็ดครับผม
วันที่ยี่สิบสอง
หนึ่งเจ็ด
ค่ะเนี่ยเอาเบิ่งทางนี้นำเลยค่ะเด้อ
โอ
หนึ่งหนึ่ง้เจ็ดเด้อ
แม่ครู่เพิ่นซื้อหนึ่งเจ็ดนะครับผม
นั่นล่ะ หนึ่งเจ็ดล่ะค่ะหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ของงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผม
นั่นล่ะแม่ครู่ก็ว่าโอ้ซั่นจะตัวลูกตัวหลานเด้อบ่มีตัวสิเสี่ยงแต่เนี้ยซั่น้ว่า
โอ คือแม่ครู่นั่งอยู่นี่
<laughs> ครับแม่ครู่เพิ่นก็เสี่ยงมาแล้วนะครับเด้อ
แม่น
ผู้เดียวพร้อม
ผู้เดียวนั่งอยู่ผู้เดียวพอดีเพิ่นก็เลยพายลอตเตอรี่เข้ามาพอดี
อืม
ครับผม
ครับ
แม่ครูว่าจะสิซื้อตัวใดเนาะปู่บ่ฮู้จักความสิซื้อเด้เอาท้ายสองตัวได้หน้าปู่
อืม
เออก็เลยว่าหนึ่งเกียรติว่าซั่นว่าหนึ่งเกียรติแล้ว
อืม
อืม
แม่ครูก็ไปเอาโลดแล้วสร้างก็เอานำได้อยู่
โอ้ คือเพิ่นกระซิบมาจังซั่น
จ้าแม่น
อืม
อืม
หามันเป็นข่าวดีแม่นบ่บ่แน่เด้
ครับผมครับผม
แม่นครับ
เพราะว่าเห็นอัน ลูกศิษย์ลูกหาสายบุญปู่ร่วมบุญจังซี่นะครับปู่เพิ่นอยากโปรดภัยลูกหลานแม่นบ่ก็บ่แน่
เออ ครับครับ
ครับผม
ก็เสี่ยงไว้เด้อจักใบสองใบ
ครับผม
บ่แน่นอนเด้ของหมู่นี่
แต่ว่าต้องเป็นจังหวัดอื่นเด้อพี่น้อง
<laughs>
จังหวัดอยู่
จังหวัดอุดรเหมาหมดแล้วเหมา
จังหวัดอุดรเนี่ยคือบ่มีแล้วล่ะขึ้นมา
ปิดเมืองซื้อครับผม
เออ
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 แต่ละว่าเพิ่นมันไพ่เขาว่าเหมือด
เออ โอ้ครับผม
นะสิบเจ็ดบ่แม่นว่าเหมือดซุหมองนี่เหมือดแต่หมองนี้
เออ
แล้วจะมองนี่
เอาก็ไปหยิบ
เออ
ครับผมพาไปพาไป
จับเอาเด้อเอฟ ซี ครับ
เออเพิ่น
จับแล้วนะครับเด้อ
ไปจับ
มาเจ้าเดียวอะน
แม่ครู่เพิ่นซื้อตัวนี้
สิบเจ็ดนะครับ
ะ
หนึ่งเจ็ดนะครับผม
แม่ครูก็ว่าจักสิเอาตัวใดเว้ยดอกก็เลยถาม้ปู่ปู่อันเว้าดีๆแล้วปู่เอาท้ายสองตัวก็พอเราสิไปหยิบลอตเตอรี่ได้ว่าสิเพิ่นพายมานะว่าซั่น
โอ
อืมครับ
เราเลยว่าสิบเจ็ดแล้วซั่นหนึ่งเจ็ด
โอ้
แม่ครูก็เลยไปเอาตัวนี้ล่ะไปเอาหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะบอกให้ได้นำกันเด้อปู่เอ้ยโปรดภัยลูกหลานสายบุญเพิ่นก็อยากแฮงอยากเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะ
ครับ ครับ
มาแม่ครูบ่ปิดบังดอกบอกนำกันนั่นล่ะได้ก็ได้นำกัน
ครับ
แต่ว่าแม่ครู่นี่เหมาหมดแล้วเรียบร้อย
เหมาเจ้าเดียว
<laughs>
เหมาเจ้าเดียว
เอาเจ้าเดียวแล้ว
อืม
เออนั่นล่ะให้เพิ่นได้นำกันโลดอยากให้เพิ่นัได้เนาะ
คร บ
บัด
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนะโมปูชีพะขาวขอปูสาธุเด้อมามีลูกหลาน
เอฟ ซีไปหยิบนะครับลอตเตอรี่ หนึ่งเจ็ดนะครับเด้อ
มา
เอาเบาๆไว้คนละสิบใบก็พอครับ
ร่วมมาเที่ยว ร่วมวัตถุประสงค์มาร่วมถวาย
อย่าฝ่าออนไลน์เด้อ เอฟซี
บุญปูเด้อปูเด้อนี่ล่ะให้โปรดภัยลูกหลาน
เด้อ
แม่นจะบอกว่าแม่นจะบอกว่าปูมีบุญเป็นให้ลูก เออ มางอกมาแงกอีกแล้วมางอกมาแงกอีกแล้ว เอาเอามาลูก ขันในวันพอขันในวัน ในวันมัดมือมัดเว้น เออข้ามวันในวัน มือนี่เป็นมือทั้งวันดี มือวันเพียงกัน รู้จักวันเพียงกัน
วันเที่ยงกัน
วันเพียงกันนะครับ
วันเพียงกันกับวันที่สองกับสอง
สองสองครับผม
อืม
เขาเลยเรียกว่าวันเพียงกัน
วันเพียงกันครับผมสองสอง
วันเพียงกันมึงอืม
ครับ
วันที่เช้าสอง
ครับ
ภาษาบ้านเฮาวันที่วันที่เช้าสอง ภาษาปัจจุบันวันที่ยี่สิบสองอืมดีเราจะมาช่วยกันค่ะแล้วลูกเด้อ
ครับ
บุญหลายทายเล่าเองร่างนกเกียบกับมาหางแห้ง กับเบิ่งแล้วไว้เก้าห้าหรือห้าเก้านี่แหละพ่อก็จำไว้ได้ แต่ว่าคัดถือเก้าหาแล้วว่ากลับหาเก้าว่าไรไร
อืม
แต่ว่าคัดถือท้องท้องกับเช่าท้องว่ากลับเขาก็หาย
โอ
มาคักมาแน่วะ
้
มาคักมาแน่วะ
เออ มันคักแท้ๆเลย
มาคักมาแน่เป็นยังว่าว่าคือกัน แต่ว่าขั้นถือหาเก้าขั้นวัดออกเก้าหาเขาว่าใจ
แม่น
เอาขนาดได้ตัวเดียวกันมันเป็นยังไง
เออ
ที่ว่าได้เถียงกันอีก ห้าท้องท้องเขาไปซื้อข้าวท้องเป็นยังคือตายแปลกวะ แปลกก็ได้พอว่ะเนาะ แม่นว่าว่าหางแข้งแปลกวะ
ครับผม
เช้าท้องมาสั่น
ปู
เขาแล้วคนฮะ
ไอพอนไอพอนไหมเนี่ยปูเริ่มกดกล่องเมื่อกี้นี่
มาอีหยังอีกว่าที่ว่าที่เขาว่าที่เขา
ยกไปนี่นะ เสี่ยเอกกันแล้วปู
ว่าที่เขา
ถ้าเออเสี่ยเอก
ไอ้เงาเฮ็ดหยังคือว่าเสียเอง ว่าเสียเองถอดแหวนขี้ ว่าเป็นตะขี้เดียดแท้แต่คือกับเป็นตะขี้เดียด
เอฟ เอาเอฟซี เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี
อ้ายว่าอะไรนี่หยังน้ำเขาจะฆ่าเฮ็ดเองหยังฆ่าแต่หัว เออเอาอวยพรไว้ก็ได้
โอ้ยพอนไปนะปู
ครับผม
ไม่อยากมาช้าแท้เออนั่นล่ะลูกหลานหลายคนมาเป็นจังท่านว่ะ
ครับผม
เอาด้วยบุญบารมีปูที่ประขาวพ่อปูตาปูพุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าทองพร้อมปูบุญคุ้มเฮาน้ำเด้อลูกเด้อด้วยบารมีขององค์ปู่นั้นเฮาเฮาจังได้เฮ็ดได้ทางให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้อายุวันนะสุขภาระร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์ให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อเด้อเอาเอาเอา
สา
เฮงๆค่ะ
ครับผมสาธุ
เพียง
โอ้ยเป่าอีกเทียสองแห้งๆครับปู
ไป เอาแบบนี้เต็มนาเลย มาคักมาแน่แผ่มาคักมาแน่
อืม
คักแน่ดูดิ
คักแน่ปูคักแน่
เออ เล่าเรื่องอีกเล่าอีกก็ได้ เออเล่าอีกก็ได้ เล่าเรื่องชื่อเก้าหา
โอ้
เออ ขั้นมันออกหาเก้าเขาว่าตาย
อื
ครับผม
ม
ขั้นมัน ชื่อเก้าหาขั้นมันออกเก้าหาเขาว่าตาย
อืม
เออ
เก้าหาเขาเขาปัจจัย
มันคือเป็นจังไง
อืม
แต่ว่าเขาถือถองถอง
อืม
กับเช่าถองเป็นหยังเขาขึ้นใจ
อืม
เข้าใจว่า
ครับผม
เออ แต่ว่าความหมายเดียวกันแต่ว่าคือว่าว่าคือกัน เก้าหากับหาเก้าก็เลขตัวเดียวกันเนาะ
อืม
เป็นหยังเขาคือว่าใจ แต่ว่าถองถองกับเช่าถอง
อืม
ว่าคนเราภาษา
สองสอง
แต่ว่าออกมาเขาคือใจ แปลกดูดิ
สองสองกับเศร้าสอง
เออ
เอา
ถ้าเป็นวะ ว่าเทียเขียนเบิ่งหรอกเด้อ
อืม
เออ
สองสองกับเศร้าสอง
แล้วแต่ผู้ใดสิกลับนี่อืม
อืม
แล้วแต่ไปจิกลับ
สิกลับก็แล้วแต่สิกลับพ่อกับว่าได้ห้ามได้
สองสองกับเศร้าสองพี่
อืม
มัน
น้อง
เออ
บ่มีหม่องสิกลับแล้วพอเศร้าสอง
ก็แล้วแต่สิคิดเอาด้วย
เป็นยังไงล่ะ
การยังว่าชื่อถองถอง
ครับผม
เออกับเช่าถองเลขที่ออกว่าทางเขาว่าถองถองผู้ถือเช่าถองก็คือกัน
โอ
แปลก้วะ
เออ
มาจะ
แปลกเลย
มาจะสั่นเหรอครับ
แปลกคือกันหยังวะแต่ว่าคันถือหาเก้า ว่าเก้าเก้าหาว่าได้ที่ไป
อืม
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 ขนาดเลขตัวเดียวกันเห็นวะ
อืม
อืม
แปลกคือกันหยังวะ
ครับ
พ่อกับว่ามือแท้วะเลขตัวเดียวเป็นหยังจังว่าให้เขา ห้าเลขออกถองถอง ถ้ากัดไปชื่อเช่าถองพัดถือ
อืม
พัดได้ ตั้งว่าไม่แปลกๆเนาะ
อืม
แปลกดีก็ได้พอว่ะ แล้วบาทนี่ เอ็งนั่งราสงสัยดิเออ
ครับผม
สงสัย
สงสัยพอ แม่นเอ็งหรือสิพอ
อื
ทันท้องโตนะพ่อ
ม
บอกแล้วนะ ไปหยิบจักใบท้องใบเออ
อืม
พ่อเขาได้ว่า หนึ่งเจ็ดแม่แม่นทันตัวพ่อ
อื
อ
ม
ไอ้แล่นเลย
ืม
พัดว่าจะเอาใบท้องใบให้มันไปเหมาเขา
เนาะปู โอ
ป้าที่ท้อมันว่าแม่น
้
เออ
เออแต่ว่าปั่นงูอยู่ดิ
โอ้ปั่นหมูอยู่
เห็นปั่นงูอยู่ หนึ่งเจ็ดท้องโต
แล่นเลยเนาะปูตัวนี้
อืม อืม
ป้าที่เจ้าของแท้แม่วะ
ของแท้เล็บล้มอย่าลุก
เออลงได้อย่ารอแต่โค้งสุดท้าย เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันอันตราย
โอ
เอ้อ
โค้งสุดท้ายมันอันตรายเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวถวายน้อย
เอฟ ซี
จะลอยลมไปอยู่ข้างโพน
โอ้
เพราะว่ามันโค้งอันตรายนี่
โค้งอันตรายได้ค่ะงวดนี้ปูย้ำแล้วย้ำอีกเลย
บางเทื่อบางที่เบรกว่าท่านกระดวงนี่แม่นบ่
แม่นครับพ่อ
ผู้ใดก็รอดแต่โค้งสุดท้ายหลาย
โอ
อื้ม
เบรกบ่อยู่กะพุ่งแต่หัวชักทวน ผู้ลังคนกะขี่ลืมลืมโค้งเนาะ
อืม
ร่วงไปผมโอ้ยว่าเป็นพระ เพราะฉะนั้นอย่ารอโค้งสุดท้าย วันนี้มีลมหายใจอยู่แต่พรุ่งนี้ทำไมถึงไม่หายใจ
อืม
คนว่าหายใจก็คือคนตาย เมื่อนี้ว่าท่านตายเมื่อนี้คือปัจจุบัน พรุ่งนี้คืออนาคตรู้จักคำว่าอนาคตปะ
ครับ
เมื่อวานคืออดีตเมื่อวานคือขาตักกะแตน
อืม
เออ มันไม่อย่าไปเชื่อมันอืม มันว่าแน่นอนจากกลางเขาจากว่าที่วิเคราะห์กับว่าแน่นอน ข้องอันตรายกับว่าแน่นอนนั่นแหละพิจารณาเบิ่งนะลูกเด้อ
ครับผม
เออพิจารณาเบิ่งอืม อันใด พิจารณาก่อนเหตุพิจารณาก่อนถือพิจารณาก่อนทำพิจารณาก่อนดี
อืม
แม่นแล้วอืม
ครับ
มันค่อยจะไม่ผิดพลาด จะเฮ็ดแห้งหลายเด้อ แต่ว่า มือนี่เป็นมือฉันวันดีนะลูกเนาะ มือฉันวันดีวันที่เช้าสอ
ที่ยี่สิบสอง
ง วันที่ยี่สิบสองกับวันที่เช้าสองก็อันเดียวกันนั่นแหละอืม เป็นมือฉันวันดีใครดูดี
ป้ายห้องคืองามแต่ปู
ใครดูดีโตมาคืนนัก เออไปงามกระดอกกระเดียไปงามกระดอกกระเดีย
ป้ายห้องคืองามมือเจอแต่ปู ป้ายงามคักเนาะปูเนาะมือเจอมือเจออยู่น่ะ
นั่นแหละพ่อกระเดียเป่าอยู่หันละเป่าอยู่หน้าบ้านเป่า
เอาปูไปเฝ้าอยู่นั่น
อืม
อยู่หน้าบ้านด้านเขารักไป
โอ
เรื่องเขาลักไป้
มือเจอมือเจอเลย
ไปมันงาม
อืม
แต่ว่าพอว่าเขาจมไปว่าได้ดอก
อืม
อืม
มันหนัก
หนัก
หาแห่งยานเขารักไหมปู
ว้ายรักว่าได้พ่อเป่าอยู่ พ่อเป่าด้านหน้าตรงนี้
อืม
เออด้านข้างหน้าเด้อ
ฮะ
เป่าอยู่ด้านหน้าดิ
ครับ อืม
ว่าเป่าทั้งข้างว่าเป่าทั้งหลังเป่าอยู่ทั้งหน้า
เฝ้าทั้งหน้า
อืม
คนจังที่เห็น
อ๋อ
ต้องเป่าทั้งหน้าหูจักทั้งหน้า
เฝ้าทั้งหน้าเฝ้าทั้งหน้ากับ
อืมทั้งหน้า
เออ
ปูนี่ตัว
อยู่ทั้งหน้า ไปเป่าอยู่ทั้งหลังโจรมาทั้งหน้าไว้ มันก็จะเห็น พ่อก็เดินเป่าทั้งหน้า ว่าขี่ได้
อืม
แม่นบ่ ไม่หนังอีกวะ
โอ้
สงสัยหนังอีก
อัน เจ็ดสิบเก้าไปเติมให้แม่สมพรไปเติมน้ำมันน่ะ
เจ๊เช็คข้าง
มันอยู่ไสน้อบาทนี่
ไปเติมน้ำมันมันพอเริ่มแล้วบอกว่าได้
<laughs> ลืมเติมมันแล้ว
อื ม
ให้คิดเป็นการบ้าน
โอ
คิดเป็นการบ้านนะครับพี่
้
เอฟซี
พิจารณาช้อนอะไรวะเอ๊ะเก่าแม่มาพอว่าแม่
อืม
อืม
เปลี่ยนไหมเนี่ย
อืม
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ฟังคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนไหมอีกแล้ว
ครับ
ว่าเปลี่ยนดูเถอะพอ ขี้ข้านนะ
อื
อืม
ก็ถือหอดเก๊กคลิปเขา
ม
ครับ
ว่ารับหัวมันหลัง
อืม
เปลี่ยนได้ดีอีพอว่าจ้ะ
<laughs>
เปลี่ยนวันนี้ดีกว่าเปลี่ยนโค้งสุดท้ายนี่
แ
อื
แม่น
มน
ม
บอก
แมนครับ
ครับ
แม่นแล้วพ่อ
ผม
ยังไม่สายเกินไป
อืม
อืมครับ
แม่นบอก ข้ามว่าเปลี่ยนน่ะมันออกเห็นว่า
<laughs>
ตัวอีกแล้วไอ้พอ ออกเก็ตเข้าโคโลไปว่าเลย
อืม
ผู้ลังคน
อืม
นั่นแหละ แล้วแต่ดวงใจที่ทิ้งชะตาวาสนาไผมัน
ครับ
เออบุญไผบุญมันวาสนาไผมันถามว่าที่พ่อเบามีจักโตว่าพ่อ มีไปหยังถือว่ามี
โอ
เว้าเราดิว่า
้ ครับผม
บอกเราดิ แล้วแต่ที่หาเอาแก
อืม
ถามว่ามีไปมีพ่อเก้าสิบเก้าโตสิพ่อ ว่าแม่ว่าหอดเก้าสิบเก้าหอดเก้าสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดปี
อืม
เออว่าหอดเก้าสิบเก้านี่ หอดเก้าสิบเจ็ด
อืม
พ่อนับเบิ่งแล้ว
ครับ
พ่อนับเบิ่งแล้ว เขาว่าพ่อให้เก้าสิบเก้าว่าแม่นพ่อให้เก้าสิบเจ็ดนี่ล่ะ ให้เก้าสิบเจ็ดโตนั่นแหละที่นั่งหนัก พิจารณาอีกแล้วล่ะพ่อว่า จักมันอีหยังไปอีหยังสูงปูสูงปู
อืม
เอ้า
อืม
ถึงเวลามันก็ดีเองนั่นแหละ
ครับผม
พ่อจะเฉลยให้ฟังดอก
ครับ
ครับ
ตอนสี่โมงแรง
<laughs>
เอาแค่เดียวจบเลย
ครับ
เออ
หามาแล้ว ม้วนหางมันลง
อืม
เดี๋ยวพ่อที่บอกหรอก
ครับ
ว่าอันไหนบุญอันไหนร้ายสี่โมงแรง
เออ
เอามันแข็งแข็ง
<laughs>
แม่นเนาะ
ครับ
ตั้งทันตัว เอาเมื่อเราถามแล้ว
ครับผม
ครับ
ไอ้หนังอีกอีนั่งนางเนาะ
แต่บอกพ่อ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเลย
เอา
แต่ปู
เอาเอาตั้งทัน
จับไปได้บ้างเลยมวยทับ
ครับ
งอยทับระวังเด้อ ให้ไม่เถิกไม่หลับไม่เถิกไม่หวานนะถูกเด้อให้ยุเย็นเป็นทุกข์ ให้เจริญเจริญให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา ให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนที่ได้มารวมทางน้ำกันนะลูกเด้อ
สาธุปู่ ครับมื้อนี้ปู่เพิ่นก็ได้ว่าไว้แล้วนะครับ แนวทางของ วันที่หนึ่งนะครับ ลองไปหาซื้อเบิ่งไว้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ